จอดตรงนี้เลย
สวัสดีค่ะซายเซฮายค่ะวันนี้นะคะซายอยู่ที่โคกนายายอ้อยค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเขากำลังจะสีข้าวเดี๋ยวซายพาเพื่อนๆไปดูเขาสีข้าวกันค่ะนู่นเขาอยู่ตรงนู้นนะคะตรงนี้โอเคเหรอจอดตรงเนี้ย
จอดได้เพราะว่าทางออกทางนู้นได้
อ๋อเหรอ
เคยมา
อืมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้นะคะก็ต้องแต่งตัวให้แบบว่ารัดกุมนิดนึง นี่ ไป นี่ค่ะ
ร้านยางไป
สวัสดีค่ะ
ได้เท่าไหร่เดือนนี้น่ะ
เดือนนี้ หนูเหรอคะ
อ่า
คนซับเหรอคะ
เออที่ทำนี่
ได้ยังเลยค่ะ
ยังบ่
ยังเลยอันนี้ทำอะไรอะคะ
เอาเอาตอกไปแช่น้ำ พรมน้ำแล้วก็ไปมัดเนี่ยมันแข็งก็ต้องใส่น้ำก่อน
อ๋อ <laughs>
พูด ไปสัมภาษณ์คุณ
มานายายอ๋อยอีกแล้ว
เดี๋ยวออกไปแฟนเก่าจะเห็นหน้า
<laughs> จ้าเอยายอ้อย
หามาอีกแล้วเหรอนายายอ้อยน่ะ
มานายายอ้อยอีกแล้วนายายอ้อยเยอะเนาะ
ยายอ้อยกำลังสีข้าวเจ้า
กำลังสีข้าวเจ้าอันนี้เหรอ
ข้าวเจ้าข้าวเจ้ากลาง
อ๋อข้าวเจ้ากลาง
ใช่
คนหมดแล้วเหรอคะเนี่ย
หมดแล้ว
อ๋อรอรอสีอย่างเดียว
อย่างเดียว
เดี๋ยวทรายจะไป ช่วย ยายอ้อยสีข้าวนะคะ
นายายอ้อยเด้อ
มาเด้อนายยายอ้อย
นาบ้านจานอันนี้นะไม่ใช่นาบ้านม่วงนาบ้านจาน
อันนี้อยู่นาบ้านจานนะคะ
ข้าวทางโน้นก็ยังไม่แก่
โอ้ ยายอ้อยของยายอ้อยถึงไหนคะเนี่ย ถึงไหน โอ้ กี่ไร่คะเนี่ย
แปดไร่
แปดไร่
แปลงนี้แปดไร่
นูน ทางนู้นยังสุกไม่ดีเหรอคะข้าว
ไม่ถูกทางนี้นะเป็นข้าวเจ้าใหญ่แล้วก็ข้าวกอขอ
อ๋อ
ทางโน้นเป็นกอขอทางนี้เป็นข้าวเจ้ามะลิใหญ่อันนี้มะลิกลาง
เอามะลิกลาง
ใช่
เดี๋ยวก็อีกสักหน่อยเดี๋ยวพอเกี่ยวอีกรอบนึงค่อยมาอีก
ประมาณสองอาทิตย์
อีกสองอาทิตย์
จะเอาแปลงใหญ่อยู่นู่นเลยสามสิบกว่าไร่น่ะ
อ๋อไอตรงที่อยู่มันม่วงใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่าตรงนาน้อยที่เราไปกินข้าวกันนี่คือหมดแล้ว
แล้ว
โอ้
อันนั้นเป็นข้าวดองไง
<laughs> อันนั้นข้าวดอออกเกี่ยวเร็ว
เร็วเร็ว โน่โน่ น้องมาออกมานี่
อ่ะ ออกจากกล้องไว้เลยละอ้าวน้องน้อง น้องน้อง
น้องนัทหันหน้ามามองกล้องพี่ชายเนี่ยเนี่ย
ดูพี่ชายทำไม
น้องน้อง
ดูดูดูพี่ชายก่อนทำทำท่าไม่เห็นแน่เนี่ย
ทำท่าไม่เห็นทำท่าไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวซายไปช่วยพี่
น้องนัทหันมาดูด้วยพี่หอมเร็ว
โอ้
หันไปให้น้อง
เนาะ
เออวันนี้มาเกี่ยวข้าวนายายอ้อย
เป็นไร
ข้าวนายายอ้อยอีกแล้ว
ฮะ แล้ว
นะ
ได้สองสอบแล้ว
เออครูเป็นว่าจะได้ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
เห็นหรือวะ
ได้สามแล้ว เอาไปให้ยายากินด้วยเดี๋ยวละลายหมด
ไปกันตัวกัน
เอาไปยะ
โอ้ยโอ้ ยากเยอะ วันนี้คนสวยมาสีมาเกี่ยวมาช่วยสีข้าว ไปหาพี่ชาย
เห็นทุกคนเลย
พี่ชายก็เห็นก่อน แต่ลึกไหม
กล้องมัน มันอยู่ไกลก็เลย
ยายจะลงไปอยู่นี่ยายจะเลือก นี่มองไปหาพี่หอม ฮัลโหลเกี่ยวสีข้าววันนี้สีข้าวจ้า ข้าวครับบอก ข้าวครับ
อย่างนี้แหละ ทันไหมนะ ใช่
ไปผ่าร่วงกอง
ไม่
วันนี้สี่ข้าวตั้งสามร้อยสอบ
<laughs> ตอนนี้นะคะก็สีมาแล้วเรียบร้อย
พ่อขับรถให้หน่อย
นี่
ขับรถถอยรถไป
โอ้เม็ดใหญ่มาก
รถไปไหนเอ้า
เม็ดใหญ่มากไอ้อ้อย
ข้าวเจ้า
พระเจ้า
มันมันยังไม่แห้งมันยังไม่แห้งเท่าไหร่ใช้ใช้ตาก
ยังไม่แห้ง อ๋อเดี๋ยวต้องไปตากอีกรอบนึง
เพราะว่าฝนตกก็เลยสีก่อน
ค่ะ แต่สวยมากเลยข้าวสวยมาก
สวยมาก
ข้าวสวยมาก
ข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิ
จ้า
สวยมากเลย
พี่โบ๊ทส่งนอกอย่างเดียวไม่ส่งขายในไทย
ไม่ใส่ <laughs> โกอินเตอร์นะคะเนี่ย
ส่งนอกอย่างเดียว
พี่หอมพี่ขายหน่อยพี่
เป็นไงบ้างคะ
ว่ากำลังคันคาย
ค่ะ โอ้โห ยังไม่หมดนะคะยังเหลือ เยอะมาก โอ้ยเสียดายข้าว หอมหอมหอมเอานี่ก่อนดูก่อน เออ โอเคเข้าไป
ถ้าต้นหอมกลับใช่ไหม
ตอนนี้นะคะก็ เกี่ยวข้าวดอเอ้ย <laughs> เกี่ยวข้าว หอม
กินด้วยนะ ร้อนนะ โอ้ยร้อนนะ
นี่นะคะวิถีชีวิตชาวบ้านของ ที่นี่นั่นเองค่ะ
เอามา
จะดูซิว่าได้สักกี่กระสอบนะคะ
เอาหลาน
น้องๆนะคะ เป็นผู้คุมงานค่ะ น้องๆ <laughs> เมื่อกี้นะคะทรายก็ ไปช่วยพี่เขาแล้ว แต่พาไปดูตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็พอมัน พอว้าย อุ้ยเกือบล้ม พอเกี่ยวตรงนี้เสร็จเดี๋ยวก็จะไป ตรงนี้เขาเกี่ยวเสร็จแล้วเหลือเหลือข้าวทางนู้นนะคะ ข้าวหอมมากหอมมะลิ โอ้ยดูสิเหมือนมี นี่ค่ะ
สีข้าวเสร็จ
ฮะ สีข้าวเสร็จฝนตกเลยนะคะ ดีมากเลยอ่ะ โอ้ยดูดิ ตอนนี้ได้ทั้งหมด สองสี่หกแปดสิบสองสี่หกสิบแปด ยี่สิบกระสอบพอดีนะคะเนี่ย
ยังโอเค
อ่ะ
นาโคกเนาะ
แค่นี้เองนะเท่านี้เอง
แค่นี้เหรอ
ใช่นี่แค่นี้นี่ ถือได้เยอะได้เยอะนะคะยี่สิบกระสอบ
มามาขึ้นมาขึ้นให้มันหนัก เดี๋ยวอยู่ถอยก่อน มันนี่มันโซสุดสเทศขึ้นอย่างนี้เขาเกวาง
น้องๆแล้วพี่ชายโยนของน้องไปนู่นเอาไหม
ไม่เอา
เอา
เฮ้ยเกวาง
รถค้างสิ
รถค้างนะคะตอนนี้รถติดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาใจช่วยกัน นี่พา อ๋อไม่ใช่
เพราะมันติดตรงนี้
เดี๋ยวเราดูก่อน ไปไปไป เออ คันเล็กแต่น่ารัก
ร้อน
ฮะ
กระโดดเลย
กระโดดได้ไหม
กระโดดได้ไปไหม
ลองดูนะ
ใส่ใส่ฮึบเลยนะ
มันจะไอ้นี่เหรอ
เออ
ใช่
หนึ่ง
เอาเร็ว
คันนะ
แล้วน้องๆพี่ชายมันคันนะ
ไม่คันพี่ใจยังไม่อาบน้ำ ว้าย
อ่ะ
ต้นหอมอยากลงเหรอไหนดูดิกระโดดลงไปดิ เฮ้ยพอใจเลย
บ๊ายบายก่อน
สนุกไหมสนุกไหมบ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายกัน
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายไปเร็วน้อง
น้อง บ๊ายบาย
น้องๆบ๊ายบายก่อนหนุนบ๊ายบายกล้องหน่อย บาย
บาย พอใจ ใครขี้ดื้อ
ชอบชอบ มาน้องๆมา
ป้าป้าป้า
กลับบ้านแล้วค่ะได้ข้าวแล้วนะคะ